แถวตรง ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย มาเพื่อรอพักรอรับฟังคำชี้แจง ปล่อยแถวระดมกวาดล้าง ตั้งจุดตรวจสกัดตามโครงการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดนครปฐมบัดนี้พร้อมแล้วครับ
เป็นอีกวันหนึ่งนะที่ของเรามีการระดมกวาดล้างเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็อาวุธปืนด้วยตำรวจแห่งชาตินะครับ ทีนี้ในการ สามด้าน คือต้องผมก็ไปประชุมมา อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลย ทีนี้ทางภาคเจ็ดเนี่ยให้ท่านรองโสพลเนี่ยรับผิดชอบ และเรื่องการบำบัดรักษาเองนะครับ ถ้าเขาไปเกี่ยวข้องแล้วนะครับก็จะมีความผิด ทางวินัยด้วยอะไรด้วยนะ ที่ผ่านมาก็ทำให้ผลงานของโพแก้วดีมาตลอดนะครับ คดีอุกฉกรรจ์สำคัญที่เกิดขึ้นไอ้คดีกระสุนปริศนาที่ลอยมานะ อันนั้นก็ต้อง ขอบคุณพาตัวผู้ต้องหามาได้อย่างรวดเร็ววันนี้ก็ผมประชุมที่ภาควงพอยด้วย ก็ถือว่าถึงแม้กระสุนจะมาจากไหนไม่รู้แต่เราก็ยังที่ติดตามหาคู่สามเคสแล้วนะครับที่ราชบุรี กระสุนเนี่ยเขายิงตอนปีใหม่ยิงโด่งขึ้นฟ้า แต่ตกมาใส่หลังคาแล้วก็ถูกน้องไม้เสียชีวิตถึงแก่ความตายขณะนอนอยู่กับ กับปู่หรือกับอะไรนะ อันนั้นเขาก็จับได้ โดยใช้พิสูจน์หลักฐานครับของเราก็ทำได้ดี ตรงนี้แหละเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราตัดมือตัดตีนสกัดคนร้ายเราต้องมีการตรวจค้นยึดรถที่ ไม่ติดแผ่น
ของเพชรเกษมเนี่ยมี
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตชี้แจง
ขออนุญาตตรวจค้นหน่อยนะครับ
ครับพี่